สวัสดีจ้า มาเจอกันกับป้าโบเอสโคล่านั่นเองทุกคน ว้าฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้นะจ๊ะมาเจอกันกับเกมฟันเหลืองไม่ใช่เกม The King Joker นั่นเองทุกคนจ๋า ก่อนจะไปเล่นเกมนั้นอย่าลืมสำคัญที่สุดเลย กดไลค์แล้วก็กด Subscribe กดติดตามให้ป้าสักนิดนึงนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆของป้าอย่างนี้ไง เออ เดี๋ยวมาดูกันเกมนี้นะจ๊ะ กับเกมโจ๊กเกอร์ซึ่งบอกเลยว่าเกมค่ายนี้เนี่ยเขาก็จะมีความแบบ เออ หน้าตาจะแบบ เออ หน้าตาจะดูเล่นเล่นเล่นได้ประมาณนึงประมาณนี้นั่นเอง ซึ่งทุกคนเดี๋ยววันนี้ป้าจะลองมาซื้อเป็นตัว feature buy ไปเลย ซื้อเป็น feature buy ไปเลย แล้วเนี่ย ป้าเนี่ยลองกดซื้อในช่วงค่ำๆด้วยนะ เออ อ่ะ ซื้อไปเลยที่ สองพันห้าร้อย บาทนั่นเองจ้ะ ต้นทุนป้าเมื่อกี้มีอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาท แล้วก็ซื้อ feature buy ไปเลยอยู่ที่ สองพันห้าร้อย แล้วพอซื้อ feature buy ปุ๊บเห็นไหมเขาก็จะเข้าเกมทันที แต่เกมเนี้ยคือจะแบบไวมากทุกคน คือเอาจริงๆนะอย่าละสายตา เขาจะไวมาก เขาจะแบบอ้าวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาถึงตรงนี้แล้ว มันไวเหลือเกิน เอามาแล้ว เออ ซึ่งเป็นยังไง อ้าวมาอีก ไวเหลือเกินนั่นน่ะ คือจะทุกอย่างจะดูแบบเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เอออะยังไงจ๊ะ ได้ยี่สิบห้า เอออะเนี่ยฉันก็มองแทบไม่ทันเหมือนกัน เอาด้านบนนั้นคูณสิบแล้ว อ้าคูณสิบเอ็ดแล้ว ดีงาม และวิ่งมา เฮ้ย อ๋อ เอานี้ scatter ดิ เอาเราได้ scatter อีกรอบหนึ่ง อ่านาง นางทบให้เลยอ๋อนางมีความทบให้เลย เอาเลิศแล้วก็คือ big win ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว อ่า big win ฉันได้อยู่ที่ เออ ให้มันหกร้อยเถิด ดีงาม ดีงามจ้ะ ไปต่อเลยจ้ะ โอ้แล้วเราก็ได้ไปเบิ้ลอีกสิบ สิบรอบนี่ไง เพราะเราได้ scatter มา โอ้ scatter ใน scatter ของเขา เออ เขาก็จะมีความแบบ ด้วยความที่เป็นโจ๊กเกอร์อะเนาะ เขาก็จะมีเนี่ยเป็น เป็นเหมือนอะไรข้าวหลามตัดหัวใจ โพดำโพแดงอะไรว่าไป เออ นี่ไง big win มาแล้ว เออ วู้เออเออโจ๊กเกอร์เขาวู้กับเราแล้ว ได้มาจ้าหนึ่งพันสามร้อยเท่าไหร่หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่บาท อืม เราลงทุนอยู่ที่สองพันห้าร้อยบาท ตอนนี้ก็คือได้ทุนคืนแล้วนะจ๊ะ อ้าวได้ทุนคืนไปแล้ว แล้วอันนี้เท่ากับว่าเราเล่นเป็น เป็น scatter สองรอบนะ เพราะว่าเราหมุนได้ใน scatter เลย โอ้และมาเลยจ้ะ total win มาเลยจ้ะ ยังไงจ๊ะ อือหือ เสียงเขาวุ่นวายดีจัง อย่างไรจ๊ะทุกคน ได้อยู่ที่ สามพันห้าร้อยสามสิบหก บาท เก็บมาเลย ก็คือว่าสิริกำไรที่ป้าหักลบให้แล้วนะจ๊ะ ก็ได้มาประมาณ หนึ่งพัน บาท โอ้ ถือว่าลดอยู่นะ เพราะว่าเอาจริงๆอะนางแบบ scatter ให้แบบมาสองรอบอะไรแบบเนี้ย ก็ถือว่าไม่แย่ละกัน ยังถือว่าได้กำไรอยู่ โอเคเลย ใครที่ไม่อยากพลาดนะจ๊ะ คลิปสนุกๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกันไว้กับช่องของป้าโบเอสโคล่าจ้า